สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านนะคะวันนี้อาจารย์จินได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณครูแดงมาประกอบนะคะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่เราได้ทำการสัมภาษณ์จากที่รายการได้เคยสัมภาษณ์มาแล้วในหัวข้อเคล็ดลับการทำสวนมะพร้าวน้ำหอมแบบง่ายๆกับปรัชญามะพร้าวที่ควรรับรู้ใน อี พี สี่สิบเจ็ด นะคะท่านผู้ฟังสามารถไปหาฟังย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube พิมพ์คำว่ารายการสีสรรค์โลกสวย อี พี สี่สิบเจ็ด นะคะครูแดงมาประกอบอะค่ะครูแดงมาประกอบจบการศึกษาเทคโนโลยีการเกษตรบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็เป็นหมอดินอาสาเป็นหมอดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมซึ่งก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าครูแดงเนี่ยเป็นเซียนในเรื่องการทำการเกษตรทำมาแล้วหลากหลายแขนงปลูกมาแล้วหลายชนิดทั้งพืชอายุสั้น ผลไม้แตงโมแคนตาลูปแต่ต้องเลิกปลูกด้วยเหตุผลที่ว่าการปลูกพืชอายุสั้นและผลไม้ต้องใช้คนงานเยอะต้องมีเวลาเข้าสวนทุกวันไม่สามารถปลีกตัวไปทำอาชีพเสริมได้จึงได้ศึกษาเรื่องการปลูกมะพร้าวน้ำหอมเพราะคิดว่ามะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชที่ให้รายได้แน่นอนมีรายได้เข้ามาทุกเดือนโดยเริ่มปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมาครั้งนี้รายการได้เชิญคุณครูแดงมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้กันในเรื่องมะพร้าวกลายพันธุ์คืออะไรมีวิธีดูแลอย่างไรและมะพร้าวกลายพันธุ์นี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรเราไปรับฟังกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณแดงมาประกอบนะคะก็สวัสดีค่ะคุณแดง
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
อาจารย์ขออนุญาตเรียกคุณครูแดงนะคะต้องเรียนว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่รายการได้รับเกียรติในการสัมภาษณ์ครูแดงนะคะจากครั้งแรกเนี่ยที่ครูแดงได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็การดูแลว่าจะต้องดูแลอย่างไรกันไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นครั้งนี้อาจารย์จินจะขอเรียนเชิญครูแดงพูดถึงการกลายพันธุ์ของมะพร้าวว่ามันคืออะไรและเราควรจะมีวิธีการดูแลมะพร้าวอย่างไรเรียนเชิญค่ะ
ครับในเรื่องของการกลายพันธุ์มะพร้าวเนี่ยนะครับ มันเป็นปกติของพืชนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ต้องได้รับการผสมพันธุ์ระหว่างเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียอยู่แล้ว โดยทั่วไปเนี่ยมะพร้าวในหนึ่งจันของมะพร้าวเนี่ย จะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย
ค่ะ
อยู่ในช่อดอกเดียวกันอยู่แล้ว ก็คือไอ้เกสรตัวผู้เนี่ยก็คือลักษณะคล้ายๆเมล็ดข้าวเปลือกนะครับที่อยู่ตามนิ้วหรือตามหนวดของมะพร้าว
ค่ะ
ส่วนเกสรตัวเมียก็คือผลอ่อนของมะพร้าวซึ่งมาอยู่ที่ประมาณสักโคนโคนนิ้วของมันนั่นแหละ ในจันหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งสองอย่างอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
แต่ถามว่ามันผสมกันเองได้ไหมในจันนั้น
อืมค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้ครับ เพราะดอกเกสรตัวผู้เนี่ย จะบานก่อนเกสรตัวเมียในจันนั้นๆ ดังนั้นมันก็ต้องมาจากต้นอื่น
ค่ะ อื
มันจะไปผสมต้นอื่นทีนี้ไอ้การผสมต้นอื่นเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือลมพัดปลิวไปเพื่อผสมซึ่งก็น้อยมาก
ม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับส่วนที่สำคัญก็คือมันมีผึ้งหรือแมลงเนี่ยไปตอมแต่ละต้นแต่ละต้นมาเพื่อที่จะผสมนะครับ
ค่ะ อ้อ ค่ะ อืม
ดังนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยสำคัญที่ทำให้มันเกิดการกลายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้ารอบๆของสวนเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นมะพร้าวพันธุ์อื่น
ค่ะ
บางคนอาจจะบอกเออมะพร้าวแกงมะพร้าวพันธุ์อื่นก็คืออาจจะเป็นมะพร้าวน้ำหวานมะพร้าวพวงร้อยอะไรต่างๆมันก็จะมาผสมกันเพราะผึ้งมันมันไปตอมของต้นนั้นมาแล้ว
ค่ะ อืม
โอกาส
ค่ะ
โอกาสที่จะผสมกันผสมเนี่ยมันก็เยอะ
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนบอกว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยถ้ามันหอมยังไงมันก็หอมในทางวิชาการเนี่ยก็บอกมันไม่ใช่
ค่ะ
นะครับมันเกิดจากเกสรตัวผู้ของมะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ
ไปผสมกับเกสรตัวเมีย
อืมค่ะ
นะครับและยีนความหอมของมะพร้าวเกสรตัวผู้ของมะพร้าวต้นนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไปผสมทำให้เกิดความหอมของมะพร้าวแต่ละลูก
อืม ค่ะ
เลยนะครับว่าแต่ละลูกก็คือในหนึ่งช่อหรือหนึ่งจันของมะพร้าวเนี่ย
ค่ะ
<laughs> มันมาจากเกสรตัวผู้มากมายนับร้อย
ค่ะ
นะครับที่จะไปผสมมัน
อ้อ
ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมเกสรตัวผู้ของต้นที่เป็นมะพร้าวน้ำหอมมาผสมปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะหอมครับ
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้ก็สำคัญหลักการที่สำคัญ
อืม ค่ะ
แล้วมันมีผลไปถึงเวลาเราเอาไปทำพันธุ์นะครับมันก็จะหอมด้วยดังนั้นมะพร้าวน้ำหอมที่เราทำพันธุ์กันโดยทั่วไปที่ก็บอกว่าเออต้องเด็ดรากดมดูว่ามันหอมไม่หอมถ้ามันหอมก็แสดงว่าเออมันพันธุ์แท้
ค่ะ
นั่นหลักใหญ่มันมาจากตรงนี้แหละก็คือมันผสมมันผสมมาจากในลูกแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
อ่า อันนั้นคือคือหลักที่เราต้องเข้าใจซะก่อน
ค่ะ แล้วมะพร้าวกลายเนี่ย มันอยู่ในมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย มันมีผลอะไรไหมคะ มัน มันสามารถอยู่ได้ไหมคะ หรือเราควรต้องตัดทิ้ง
อ่าอันตรงนี้นะครับก็ก็ต้องดูก่อนว่ามะพร้าวน้ำหอมโดยทั่วไปของเราเนี่ย
ค่ะ
ปลูกเพื่อขายอ่อนหรือปลูกเพื่อขายพันธุ์
ค่ะ
นะถ้าเป็นปลูกมะพร้าวเพื่อขายพันธุ์เนี่ยผมก็แนะนำว่าตัดทิ้ง
ค่ะ
นะครับแต่ตัดทิ้งเนี่ยก็คำนึงถึงว่าไอ้รอบๆเราเนี่ยมันมีมะพร้าวแกงอยู่ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
มะพร้าวแกงก็คือมะพร้าวที่ไม่ใช่ตรงตามพันธุ์ของเราเนี่ยมันอยู่รอบๆสวนถ้ามันมีอยู่รอบๆสวนไอ้การตัดในสวนของเราก็ไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ
เพราะมันยังไงมันก็ผสมมาจากนอกสวนอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยสำคัญดังนั้นผมจึงบอกว่าตามหลักของการผสมพันธุ์พืชเนี่ยมันมีกายไม่ดีมันก็ต้องมีกายดี
ค่ะ ค่ะ
เพราะล้วนใดๆในโลกล้วนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือไอ้พันธุ์ใหม่ๆทั่วไปที่ผสมออกมาแล้วมันดีเนี่ยมันเกิดจากไอ้การผสม
ค่ะ
การกลายพันธุ์มานี่แหละ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันเกิดจากกลายพันธุ์เวลากลายพันธุ์ดีปั๊บก็คงสภาพของไอ้ต้นดีไว้ไอ้ต้นไม่ดีก็ฟันทิ้งมันไป
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับจนผสมกันเข้าไปตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็นิ่งกลายเป็นพันธุ์แท้อ่าอันนี้อันนี้ให้หลักคิดไปสักหน่อยหนึ่ง
เออค่ะ ค่ะ
ว่าไอ้มะพร้าวกลายพันธุ์เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีอย่างเดียวมันดีก็ได้
ค่ะ
บางต้นอาจจะเด่นจนได้มะพร้าวพันธุ์ใหม่
ก็ไม่จำเป็นต้องตัดทิ้ง ถ้าเราไม่ได้ เอ่อ เอาเขาไปใช้ทำพันธุ์ ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปทำพันธุ์ เราก็ควรจะตัดมะพร้าวกลายทิ้งไป เพื่อให้
ใช่ครับ
อ่า ต้นอื่น
ถูกครับ
ๆ นี่เขาแบบโอเคอยู่ ใช่ไหมคะ อ่าค่ะ
ครับ
ถูกไหม อาจารย์เข้าใจถูกเนาะ
ถูกต้องครับ
ค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ในโดยทั่วไปเนี่ยแหล่งมะพร้าวที่ทำพันธุ์ปั๊บเนี่ยเราจะต้องเลือกจากแหล่งที่มีมะพร้าวแกงหรือมะพร้าวพันธุ์อื่นๆน้อยที่สุด
อา
นะ
ค่ะ
ผมจึงบอกว่าแหล่งที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเป็นผืนใหญ่ติดกันไปเลยไม่มีมะพร้าวอื่นเลยเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะอยู่ในเหลี่ยมนั้นแหละโพ
อ๋อ
โพหัก
ค่ะ ค่ะ
บางแพ
ค่ะ
นะครับจนไปถึงเหลี่ยมของคลองจินดานครชัยศรี
ค่ะ
อ่าสามพรานคลองจินดาสามพรานดิ
ค่ะ
แล้วก็บ้านแพ้ว
ค่ะ
เหลี่ยมนั้นบ้านแพ้วก็อยู่ในเขตไอ้หนองบัวอะไรแถวเนี้ย
ค่ะ
นะครับอ่ายกกระบัดหนองบัวอะไรแถวนี้ได้
อื
แต่ถ้าไปอยู่ในเขตของดำเนินออกอัมพวาบางคนทีไปนู่นมะพร้าวแกงเยอะมาก
ม อ๋อ
ปลูกยังไงก็กลาย
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องดูแลกันเนาะ พักสักครู่นะคะ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์ เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
พบกับบางกอกเวิลด์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ คู่เมืองหลวง พฤศจิกายน หกห้า นี้ พบกับบางกอกเวิลด์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ คู่เมืองหลวง พฤศจิกายน หกห้า นี้
ฮันนี่วี บี เอส ซี Sweet Honey Bear แอลกอฮอล์ Hand Gel เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบบพกพา ไม่ต้องล้างน้ำออก มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดการสะสมของแบคทีเรีย มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและอะโลเวรา ว่านหางจระเข้ หลังใช้ ผิวมือนุ่มชุ่มชื่น ไม่แห้งกร้าน หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ในห้างโรบินสัน ร้าน Beauty Station และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
รายการขอแนะนำนะคะ โครงการบางกอกเวิลด์ที่เป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ให้บริการของสยาม Amazing Park หรือสวนสยามอะค่ะ จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแห่งใหม่ ต่อยอดจากสวนน้ำและสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีการจำลองอาคารสำคัญ สถาปัตยกรรมย้อนยุค ศูนย์รวมร้านค้าวิสาหกิจชุมชน และอาหารอร่อยจากทั่วประเทศ รวมไปถึงพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรม อบรมสัมมนา ทัศนศึกษาเพื่อให้บริการแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ซึ่งจะเปิดให้บริการได้ครบวงจรในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ ห้า ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทชนะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ เรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ถามว่าในบางครั้งเนี่ย อย่างที่ครูแดงบอกว่า เอ่อ มะพร้าวกลายมันก็กลายดี นั่นหมายถึงว่าถ้ามีอยู่ อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ต้องการเอาไปทำพันธุ์ เราก็เอาเขาไว้ ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาไว้
เพราะว่าบางทีเขาอาจจะกลายเป็นดี
เอาไว้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอาไว้ปั๊บก็คือมันจะต้องให้มันมีลูกซะก่อน
ค่ะ
เราก็รู้ว่าดูละ ลูกมันตรงตามพันธุ์ไหมถ้าลูกมันตรงตามพันธุ์น้ำใช้ได้ไหม
ค่ะ
ไหมน้ำยังหวานไม่ใช่เปรี้ยว
อื
อะไรแบบนี้
ม
เหมือนกินน้ำเต้าข้าวอะไรแบบนั้นก็ตัดแต่ถ้ามันเกิดว่ารสชาติน้ำมันไม่ดีหรอก
ค่ะ
แต่มันมีเนื้อที่หนาลูกใหญ่พอที่จะขายเป็นมะพร้าวแกงได้
อา ค่ะ
อันนี้ก็ขายเป็นมะพร้าวแกงเลย
ค่ะ ก็เอาไว้เนาะ
บางช่วงเวลาเหมือนช่วงเวลานี้เนี่ยมะพร้าวแกงก็ราคาดีกว่ามะพร้าวน้ำหอมนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> นะคะใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ มันก็
ราคามะพร้าวเขาไม่ตายตัว เขาไม่อยู่นิ่งเนาะ มีการขึ้นลงอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
ได้ ได้
อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้นคือบางทีนี่ก็คำนวณกันยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่ครูแดงบอกว่าการปลูกมะพร้าวดีที่สุดใช่ไหมคะ ที่ครูแดงเคยพูดให้ฟัง
ก็คือการปลูกมะพร้าวเนี่ยคือมันจะถูกจะแพงเนี่ยมันก็ยังมีต้นของมันอยู่ไง
ค่ะ
จะใส่ปุ๋ยหรือไม่ใส่ปุ๋ยมันก็ออกผลนะครับเพียงแต่ออกมากออกน้อยลูกเล็กลูกใหญ่รสชาติดีหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่อ่าราคาดีราคาปุ๋ยพอที่จะถูกลงบ้างอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
สถานการณ์ตลาดดีเนี่ยมันก็สามารถที่จะบำรุงให้มันมีคุณภาพได้ภายในหกเดือน
ค่ะ
ไม่ต้องไปปลูกใหม่ไม่ต้องไปลงทุนใหม่สองปีไม่ใช่แบบนั้น
อา ค่ะ
ผมถึงบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็นิ่งๆมันมีเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นมันก็พอมีรายได้แหละ
ค่ะอืม
ใช่ไหม
อาจใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ
อาจจะใช้เวลาในการปรับตัวแต่ผมว่ามันก็อยู่ได้แบบของตัวเองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคือแบบพอเพียงเนี่ยอยู่ได้แน่นอน
นะคะอืม
ครับ
ค่ะ ก็ช่วงสุดท้ายนะคะ รายการขอเชิญครูแดงฝากถึงท่านผู้ฟังที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ว่า เอ่อ ควรจะมี เอ่อ วิธีการอย่างไรหรือ เอ่อ ดูแลอย่างไร เรียนเชิญค่ะ
ครับสำหรับชาวสวนมะพร้าวน้ำหอมในช่วงนี้นะครับถึงราคาจะจะตกต่ำลงนิดหน่อยหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยมีราคาแพงมากขึ้นก็ต้องขอให้เราใจเย็นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ
อืม ค่ะ
เราน่าจะเห็นโอกาสดีๆเมื่อโควิดซาลงไปแล้วนะสถานการณ์ของซีโร่โควิดของจีน
นะคะ ค่ะ
อาจจะดีขึ้นนะฮะก็ทำให้ทำมาค้าขายซื้อขายกันดีมากขึ้นก็จะทำให้สถานการณ์จะดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับสวนมะพร้าวทุกสวนนะครับ
ค่ะ นะคะค่ะ
วันนี้ก็ทานมะพร้าวเยอะๆนะครับ
<laughs> ช่วยกันนะคะ อุดหนุนกัน
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
นะคะ
โควิดไม่ต้องตายครับ
ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดเกษตรกรท่านไหนที่ปลูกมะพร้าว หรือท่านที่สนใจอยากจะปลูกมะพร้าวนะคะ อยากจะขอคำปรึกษาแนะนำจากคุณครูแดงนะคะ สามารถติดต่อได้อย่างไรบ้างคะ
ครับก็หมายเลขโทรศัพท์นี้เลยครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด หก ห้า สอง เก้า สองครับ
ค่ะ
ทวนอีกทีนะครับศูนย์
ค่ะ
เก้า หก หนึ่ง แปด หก ห้า สอง เก้า สอง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในช่องทางโซเชียลนะครับก็จะเป็น Facebook
ค่ะ
แดงมาประกอบเลยนะครับก็
ค่ะ
search ไปหากันได้
ค่ะ ชื่อนี้เลยนะคะแดง
ส่วนไลน์
ค่ะ
นะครับก็ add ไลน์ได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับ
ค่ะ
TikTok รอก่อนนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ นะคะ ก็งั้นทางรายการสีสรรค์โลกสวยนะคะ ละครวิทยุคณะเกศทิพย์ก็ขอเรียนขอบคุณนะคะ คุณแดงมาประกอบที่ให้เกียรติรายการได้สัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พบกับบางกอกเวิลด์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ คู่เมืองหลวง พฤศจิกายน หกห้า นี้ พบกับบางกอกเวิลด์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ คู่เมืองหลวง พฤศจิกายน หกห้า นี้
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V บี เอส ซี Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์ Major Group แล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด
สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง บี เอส ซี บริษัทห้าตะขาบ ซิมเพียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว บริษัทสยามพาร์คบางกอกจำกัด โครงการบางกอกเวิลด์ บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ